มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอดูต๊อกแต๊กเปิดคำทำนาย ณเดชน์กับญาญ่ารักสุกงอม มีลุ้นข่าวดีค่ะ ทำเอาคนโสดไม่มีที่ยืนทุกครั้งจริงๆนะคะ เวลาที่คู่ของพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะกับแฟนสาว ญาญ่าอุรัสญาออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องความรักค่ะ โดยเฉพาะตอนนี้เพราะว่ากำลังสุกงอมเต็มที่รอวันออกเรือนแล้วค่ะ และมักจะมีโมเมนต์ที่พี่แบร์เองประกาศแต่งญาญ่าเสมอนะคะ เต็มสองหูเต็มคาราเบลถ่ายไว้แล้วค่ะแม่ แล้วก็ญาญ่าถึงกับเขินเก็บอาการไม่อยู่นะคะ แถมยังจับหน้าตัวเองด้วยความเขินไปเลยค่ะ กับความน่ารักของณเดชน์ที่ประกาศ อยากจะแต่งงานกลางรายการ คนนี้แหละครับ แน่นอน ทำเอาทุกคนในสตูเขินไปด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะหมอดูชื่อดังอย่างแม่หมอต๊อกแต๊ก A4 ได้ออกมาเปิดเผยคำทำนาย โดยเฉพาะประเด็นของวงการบันเทิงคู่รักของณเดชน์ญาญ่าบอกว่าคนหนึ่งจะดี อีกคนปีชง ต้องบอกว่ามันเป็นความวุ่นวายในใจมากๆ ส่วนความรักต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสุกงอม มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในปีสองปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเห็นณเดชน์กลับมา คือดาวรุ่งทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ อย่างไรก็ตามต้องมารอรุ้นนะคะว่าในปีหน้า รับรองว่าคู่นี้ต้องมีข่าวดีมาแน่นอน ขอขอบคุณหมอดูต๊อกแต๊กและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ